ซ้อมอยู่ที่วิทยาลัยพละ นะครับ วันนี้คนที่ซ้อมที่วิทยาลัยพละศรีสะเกษนี่ก็ส่งเข้าประกวดสองคนครับ ก็คือคนนี้แหละครับจักรเพชรนะครับแล้วอีกคนหนึ่งก็เต้ยครับ ดูคนนี้ก่อนนะครับโอ้โหรูปร่างดีสายเลือดดีครับ
โอ้โหรูปร่างดีเหลือเกินนะครับฝ่ายน้ำเงิน ดูครับเห็นชัดเจนนะครับแต่ว่าทางด้านของยอดเหล็กเพชรนี่ก็ประเภทรุนแรงอยู่แล้วนะครับ ซ้ายนะครับซ้ายกับขวานะครับวันนี้ซ้ายของยอดเหล็กเพชรกับขวาของจักรเพชร จักรเพชรนี่มีขวายาวๆคอยสกัดเอาไว้นะครับแต่ว่ายอดยอดเหล็กเพชรนี่เดินเบียดตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับ
อย่างที่เรียนไปแล้วครับน้ำเงินนี่รูปร่างดีสายเลือดดีครับ คุณพ่อก็เป็นนักมวยครับแหมภาคอีสานนี่เขารู้จักดีครับในนามของเสือเบิ้มครับ ส่วน แล้วก็เป็นหลานครับเป็นหลานของ พญาหนอนสอธรรมรังสีหรือว่ากอสะเภาทองครับ นี่ก็ประเภทมวยดีรุ่นเล็กในสายเพชรยินดีนะครับ สมัยก่อนก็ชกอยู่ที่ลุมพินีพระรามสี่ครับโอ้โหดูรูปร่างครับฝีมือตีนซ้ายอยู่ที่มุมแดงนะครับ แต่ว่ารูปร่างอยู่ที่น้ำเงินครับเกมต้นยังกับเกมปลายเลยครับอย่างที่ผมเรียนไปครับขวามาก่อนเลยครับขวายาวๆนะครับขวากับซ้ายครับ
โอ้โหขวาก็ออกแม่นนะครับซ้ายนะรุนแรงนะครับมาดูกันนะครับรูปร่างช่วงชกนั้นแน่นอนนะครับเรียกว่าฝ่ายน้ำเงินนะครับ ทางด้านของจักรเพชรนั้นยาวกว่าเห็นเลยครับเห็นชัดเจนด้วยครับ แต่ว่ามาดูกันที่ความรุนแรงนะครับวันนี้ ตัวใหญ่ยาวนะครับแล้วก็ขยับเข้าหาด้วยนะครับพยายามจะเปิดเกมครับทางด้านของจักรเพชร ขวายาวๆโอ้โหแต่ดูยอดเหล็กเพชรนี่จ้องตาเขม็งเหมือนกัน หนาบึกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเตี้ยล่ำเตะต่อยแรงครับ
แข้งขวาครับ แข้งขวาของจักรเพชรครับส่วนยอดเหล็กเพชรก็ หมัดหนึ่งสองขึ้นไปครับ
ดูนะครับจังหวะ ยังหาช่องอยู่นะครับทางด้านของยอดเหล็กเพชรขอให้บวกซ้ายเหมือนกันแรงๆแต่โดนขวาไปก่อน โอ้โหดูว่าความรุนแรงนี่จะเหนือกว่าแน่ครับแต่ว่ารูปร่างช่วงชกนี่แหละครับเป็นอุปสรรคหรือเปล่านะครับเพราะว่าเตี้ยสั้นกว่าเห็นชัดครับ
เท่ากับว่าที่พี่อาลีบอกคือถ้าหากลบกลบนี่แล้วก็มีดีคนละอย่างว่ากันแบบนั้นนะครับ ไปปลายแล้วครับยกที่หนึ่งครับอ่าหมดยกครับแม่กำลังจะขออีกสักชุด
เลยครับ ต้องเปิดเกมเข้าหาแล้วนะครับเพราะว่าถ้าไปยืนคุยนี่โหโดนขวายาวๆของจักรเพชรแน่ครับ
เดินเข้าไปครับ โอ้โห รูปร่าง ส่วนสูงเป็นอุปสรรคหรือเปล่าครับ ส่วนสูงไม่เท่าแต่น้ำหนักเท่านะครับชกหนึ่งร้อยสิบแปดครับ แหมพอจะออกก็ออกใจตรงกันเลยครับ ดูวงในดูการป้ายดูการขวางครับ ลองกำลังกันก่อนยังไม่ตีนะครับ
รูปร่างยาวกว่านะครับแต่ถ้าทรหดเนี่ยโอ้โห แฟนมวยนี่เชื่อมั่นนะครับ ในตัวของยอดเหล็กเพชรนะครับขยับเข้าหาทรงมวยนี่เหมือนกับยอดเหล็กเพชรเลยนะออัจฉริยะนี่ทรงเดียวกันเลย
ครับ
เตี้ยล่ำเหมือนกันนะครับซ้ายแรงนะครับเตะขาต่อยหมัด
โอ้โหแทง จิกไปที่ขาอ่อนๆเลยครับ
ดูว่าไม่รีบร้อนด้วยนะครับค่อยๆขยับค่อยๆบีบไปเรื่อย อ่าซ้ายแหย่เข้าไปคู่นี้นี่ดูว่าจะต้านไหวหรือเปล่านะครับทางด้านของจักรเพชร ต้านความรุนแรงได้นี่ก็สนุกแน่นะครับเพราะรูปร่างนี้ได้เปรียบนะครับกระดูกมวยเนี่ยเขาบอกว่าอยู่กับทางด้านของยอดเหล็กเพชรครับ
อย่างที่เรียนไปนะครับว่าเข้าเมืองกรุงครั้งแรกด้วยแหละครับ จักรเพชรครับ
ไม่รีบร้อนนะครับพยายามขยับไปเรื่อยเอาละครับอยู่ห่างนี่โดนขวายาวๆไปก่อนใครที่มองว่ามวยตัวเล็กนะครับอย่างยอดเหล็กเพชรนี่ จะได้เปรียบนะครับไม่แน่นะครับ
ชื่อมีเพชรทั้งคู่เลยครับ ยอดเหล็กเพชรจักรเพชรและก็ต่อยเพชรยินดีครับ อ่ะขวากับซ้ายครับ ออกมาพร้อมกันครับ โอ้โหดูครับแม่จังหวะไล่แขนสะบัดศอกซะเลยครับยอดเหล็กเพชรครับ เราเห็นแล้วนะครับเห็นศอกแล้วนะครับ
เอาละครับถ้าขวางได้แทงได้นี่ก็ทางด้านของยอดเหล็กเพชรนี่เหนื่อยแน่นะครับตอนนี้แต่ยังพยายามขยับเข้าไป ก็ยังไม่ออกอาวุธเท่าไหร่นะครับ จักรเพชรเองก็ยังคุมรูปมวยนะครับคอยออกแข้งขวานี่สกัดเอาไว้ครับ
ก็เดี๋ยวดูเลยครับว่า จะไปอยู่ในเกมของใครครับ วงในของตัวสูงสูงหรือว่าข้างนอกมีตีนซ้ายมีความหนักความแรงของยอดเหล็กเพชรครับหมดยกที่สอง
จักรเพชรนี่ ห้าหมื่น บาทเลยนะครับยกนี้ขวาเอาแล้วครับตอนนี้เริ่มจะเปิดเกมเร็วขึ้นแล้วนะครับทางด้านของยอดเหล็กเพชรเข้าไปนี่ต่อยหมัดก่อนแล้วพยายามจะปล้ำในนะครับถึงแม้รูปร่างจะเสียเปรียบก็ตามครับ
เอาละครับเกมยกที่สามครับ เดินเข้าหาเร็วขึ้นซ้ายซ้ายยังติดบังนะครับอู้เนี่ยครับหมัดซ้ายไม่โดนแต่หมัดขวาโดนครับ ขวายาวๆครับของจักรเพชรครับ
เอาละครับคู่นี้มาดูนะครับว่าจักรเพชรซ้ายเจาะยางไปก่อนแล้วก็ขึ้นบนลูกขวางนะครับดูวงในนี่เสียเปรียบรูปร่างนะครับทางด้านของยอดเหล็กเพชรแต่พยายามจะปล้ำในก็มาโดนลูกขวางนี่นะครับจะเป็นอุปสรรคหรือเปล่านะครับแล้วก็วงในก็ดูว่าจะสู้ด้วยนะครับ ทางด้านของจักรเพชรไม่สนนะครับว่ากันว่ายอดเหล็กเพชรนั้นในแข็งแรงเหลือเกิน
ซ้ายครับซ้าย เตะซ้ายครับของยอดเหล็กเพชรครับ อ่าขวายาวมาแล้วครับ ขวายาวเอาคืนไปทอนคืนไปของจักรเพชรครับ
ดูว่าถ้าเดินช้าก็จะเหนื่อยแล้วครับ เบียดเข้าไปเรื่อยขยับเข้าไปนี่แหละครับโดนขวายาวๆโอ้โหเอาละครับแข้งขวานี่เริ่มทำได้ดีนะครับจักรเพชร อัดฉีดนี่ห้าหมื่นบาทนะครับให้กับทางด้านของมุมน้ำเงิน วงในเอาละครับตัวเล็กจะไปขวางตัวใหญ่แล้วนะครับตอนนี้โชว์ความแข็งแรงให้เห็นนะครับทางด้านของยอดเหล็กเพชร โอ้โหกดคอตัวใหญ่นี่อยู่เลยครับ
มีเตะเจาะหนักๆแล้วนะครับ เตะเจาะล่างไปของยอดเหล็กเพชรครับ วงในก็ยังไม่ชัดนะครับกรรมการจับแยกออกมาก่อนแล้วครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีละยกที่สาม เดินเข้าไปเจอตีนซ้ายก่อนเลยครับ ซ้ายไปสองครับขวาคืนมาหนึ่ง
เอาตอนนี้เริ่มจะขยับเข้าหาเร็วขึ้นนะครับแข้งขวาโอ้ดูวงใน ขวางแล้วก็แทงสวยนะครับจากเพชรเอาละครับพอแทงได้นี่โอ้โหเสียงเชียร์แต่ดูวงวงในนี่เวลากดนี่กดได้นี่ทำได้ดีเลยนะครับยอดเหล็กเพชรความแข็งแรงจริงๆข้อนี่แข็งมากครับ
โอ้โหโน้มกิ่งฟ้าลงมาเลยครับยอดเหล็กเพชรครับ ในได้เห็นแล้วนะครับอีกคนหนึ่งมีแหลมๆครับเสียบยัดเข้าไปส่วนอีกคนมีศอกมาสลับด้วยแล้วจังหวะตัวเล็กนี่โอ้โหป้ายหน้าขวางหน้าได้แข็งแรงมากๆครับ
เอาละครับถ้าอยากจะคว้าเงินอัดฉีดนี่ก็ต้องเร่งออกอาวุธให้มากกว่านี้นะครับจักรเพชรยาวก็จริงใหญ่ก็จริงแต่ถ้าเดินช้านี่เหนื่อยเอาละครับแข้งขวาแข้งขวายาวๆไปก่อนโอ้โห เริ่มจะแทงได้เหมือนกันแล้วครับตอนนี้เอาพอจะออกอาวุธได้นี่เสียงเชียร์นี่ก็หึมเลยครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ ความแข็งแรงให้เห็นแล้วอ้าวโอ้โหเตะตัดล่างนี่ล้มกิ้งไปเลยครับ หมัดซ้ายเตะเตะซ้ายต่อยซ้ายเริ่มจะมั่นใจเบียดสุดตัวเหมือนกันนะครับจิ้มท้องด้วยแล้ววงในมาดูวงในตัวเล็กนี่โอ้โหแข็งแรงครับดูจังหวะล็อกครับล็อกอยู่เลยครับ เอาละครับจักรเพชรต้องพยายามเดินเดินช้านี่โดนทันทีเบียดเบียดเข้าไปโดนหมัดซ้ายก่อน โอ้โหดูจังหวะความแข็งแรง มานะครับจักรเพชรก็พยายามจะสู้นะครับแต่ว่าวงในเวลาล็อกนี่ล็อกเหนียวครับแล้วก็ ทำให้ทางด้านของจักรเพชรนี่ทำอะไรได้ไม่ถนัด นี่นะครับขวางเอาขวางได้แทงได้โอ้ไปโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกครับ มาแล้วครับตอนนี้ ขยับเข้าไป แข้งขวากระโดนซ้ายโต้คืนเหมือนกัน ดูว่ายอดเหล็กเพชรนี่ชกสบายเหลือเกินนะครับช่วงนี้นี่ครับเตะตัดล่างทีไรนี่ล้มทุกทีนะครับยาวก็จริงนะครับแต่ทอนลงมานี่ใกล้จะรูปร่างนี้ใกล้จะเท่ากันแล้วนะครับตอนนี้ดูนี่โอ้โหดูการโหนการตีนะครับของมวยตัวเล็กนะครับแต่ว่าแข็งแรงครับจักรเพชรนี่ยาวใหญ่นะครับ แต่ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันมากนะครับพยายามจะออกแข้งวงในก็จะไล่แขนแทงแต่ก็โดนหนักๆเข้าไปนี่ทำท่าจะหยุดไปแล้วครับตอนนี้ โอ้เรียบร้อยเลยนะครับซ้ายชายโครงทีเดียวนะครับม้วนเสือนะครับนี่นะครับคุณหมอ จิรศักดิ์นะครับโอ้โหขึ้นไปทันทีนะครับคุณหมอจิรศักดิ์บุปผาชาติขึ้นไปดูอาการเลยนะครับ เรียบร้อยเก็บฉากครับ